Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากแคมเปญ Dogenations ต้องการยกระดับ Dogecoin ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชิบะอินุนะครับ ก็คือหมาตัวชิบะอินุสายพันธุ์นะครับสำหรับหมาจรจัดนะครับ แต่ว่าโครงการนี้จะช่วยหมาจรจัดในบริเวณที่ เขาบริจาคให้นะครับ ทาง Pro Chicago นะครับ องค์กรที่พักพิงสัตว์ไม่แสวงหาผลกำไร ได้อุทิศกับการสร้างชุมชนสัตว์นะครับ ที่ห้ามฆ่าสัตว์ เพิ่งเปิดเผย Dogenation และเริ่มรับนะครับ Dogecoin Bitcoin Ethereum และสกุลเงินดิจิตอลตัวอื่นอีก 36 สกุลด้วยกันสำหรับการบริจาคก่อนที่จะเกิดการเปิดโรงพยาบาล สัตว์นะครับล้ำสมัยแห่งใหม่สำหรับสัตว์จรจัด องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในชิคาโก ได้ร่วมมือกับเอเจนซี่โฆษณา Leo Burnett นะครับสำหรับแคมเปญ Pro Bono นะครับที่ใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมของมีมนั่นเองหรือเหรียญมีมนะครับ ตามข่าวประชาสัมพันธ์ชาวอเมริกันประมาณ 59 ล้านคนนะครับ เจ้าของเงินสกุลดิจิตอลบางรูปแบบเพิ่มขึ้น 61% ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา และ Dogenation นะครับเสนอวิธี ที่มีความหมายแก่ผู้ถือเงินสกุลดิจิตอลในการใช้เหรียญดิจิตอลในการบริจาคโดยตรงผ่านรหัส QR แสดงในการโฆษณา นะครับ แล้วก็มันดูน่ารักมากๆเลย ฉะนั้น ไอ้เลเซอร์ดังกล่าวนะครับ ได้ให้ความสนใจกับเจ้าของคริปโตทุกคนนะครับ Dogecoin Bitcoin และ Ethereum และอีกมากมายนะครับ ที่สามารถช่วย ให้กิจกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้นะครับ และกิจกรรมเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่ ทำให้ราคาของเหรียญคริปโตไปถึงดวงจันทร์นะครับ แต่ว่าเป็นการช่วยเลี้ยง นะครับหมาจรจัดในชิคาโกหรือช่วยเหลือนะครับหมาจรจัดในชิคาโกนั่นเองฉะนั้นประมาณ 24 สิงหาคม 2564 นะครับ องค์กรช่วยเหลือสัตว์เนี่ยกำลังส่งเสริมการบริจาคคริปโตด้วยเป้าหมายที่จะโฆษณาเงินสกุลดิจิตอลนะครับ ที่ช่วยสุนัขนะครับ จากสุนัขพวกตะ เป็นพวกต้อกระจกนะครับ โดยใช้เลเซอร์นะครับ ที่จะช่วยให้หมาเนี่ยมันสามารถกลับมามองเห็นได้ ฉะนั้นทีมงานของเขาอะนะครับ ก็ได้จับคู่มีมที่กำลังเป็นที่นิยมอย่าง Paw Chicago นะครับ ซึ่งเป็นแรงผลักดันในด้านสวัสดิภาพของสัตว์มาเป็นเวลาหลายทศวรรษนะครับ เพื่อให้ผู้ที่รักสุนัข มีวิธีใหม่นะครับในการสร้างผลกระทบที่แท้จริงอย่างเบนเดสเซลนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์นะครับหรือฝ่ายสร้างสรรค์ของหน่วยงาน Leo Burnett กล่าวว่าซึ่งจะเลือกวิธีใช้ประโยชน์ จากมีมนะครับและก็จะช่วยสำหรับในเรื่องของสัตว์เนี่ยนะครับที่บกพร่องเรื่องสายตานะครับจะใช้เลเซอร์ตาในหน่วยงานสร้างสรรค์บริจาคโฆษณานะครับนอกจากกว่าประมาณ180รายการซึ่งสามารถเห็นได้ตามป้ายโฆษณา ดิจิตัลทั่วชิคาโกนะครับฉะนั้น Dogecoin นะครับก็ช่วยชีวิตและเป็นการเพิ่มขึ้นของ Dogecoin เป็นข้อพิสูจน์เพิ่มเติมว่าผู้คนรักสุนัขนะครับ Dogecoin กล่าวเสริมนะครับว่าโดยอ้างถึงโทเค็นมีมยอดนิยมที่ได้รับความนิยมในการยอมรับในปีนี้อีลอน มัสก์ CEO ของ Tesla นะครับซึ่งมักถูกควบคุมตัวว่ามีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนส่วนใหญ่ มีส่วนทำให้ชื่อเสียงของโทเค็นนะครับได้รับการโปรโมทมากขึ้นนะครับและผู้คนก็เริ่มมีความกระตือร้นที่จะเชื่อมต่อกับชุมชนเงินสกุลดิจิตอลที่กำลังเติบโตซึ่งสามารถช่วยรักษาอนาคตและ สวัสดิภาพของสัตว์ในชิคาโกและช่วยชีวิตสัตว์ได้นะครับฉะนั้น ซูซาน่าโฮแมนนะครับ CEO ของ Paws Chicago ได้กล่าวว่า สุขสันต์นะครับวันสุนัขสากลวันสากลก็อันนี้เป็น โครงการนะครับที่ช่วยสำหรับสุนัขสากลนะครับในเมื่อประมาณ2วันที่แล้วนะครับที่ได้มีการจัดวันสุนัขสากลของโลกนะครับฉะนั้นข่าวนี้ก็เป็นข่าวเบื้องหลังนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่ทำให้เหรียญ Dogecoin เนี่ยเป็นที่รู้จักสำหรับคนในชิคาโกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับก็เหรียญนี้ไม่ได้เพิ่มความมูลของ Dogecoin นะครับแต่ว่าสร้างผลกระทบระยะยาวแหละเรื่องของการเป็น เหรียญสกุลเงินดิจิตอลนะที่สามารถช่วยเหลือสุนัขจรจัดในชิคาโกด้วยนะครับโดยโครงการนี้นะครับก็น่าจะหลักๆคือพวกค่าน้ำค่าข้าวค่าอาหารเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่หลักๆก็คือหมาที่พิการทางสายตานะครับก็ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดอะไรไปนะครับขออภัยด้วยแต่สำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ Dogecoin นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับรู้สึกยังไงบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับก็ สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยก็ ช่วยนะครับสำหรับ ทำให้ท่านเนี่ยสามารถลงทุนและมีความรู้ในการลงทุนเพิ่มเติมได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้และสุดท้ายนี้นะครับเราก็มี Signal นะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ช่วยในการเทรดเบื้องต้นนะครับแล้วก็กระดาน Spot กระดาน future นะครับก็จะมีการสรุปกราฟและก็มีพอร์ตในการเขียนนะครับเพื่อจะ ผู้เข้ามาร่วมนะครับในกลุ่มของ Telegram ตัวนี้นะครับก็จะสามารถที่จะ เข้าซื้อเข้าขายในรายวันได้อย่างถูกต้องนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับและผมขอบคุณสปอนเซอร์อีก2รายการด้วยกันก็ มี Copycat นะครับแล้วก็ Onson นะครับส่วน Onson เนี่ยก็ช่วยเหลือนะครับก็สำหรับการซื้อ Robot AI Copycat ก็มีการทำ Copy Farming Copy Trading นะครับแล้วก็ Master Trader นะครับก็สามารถที่จะหาได้ในนั้นเลยนะครับจะเปิด Pre-sale เมื่อไหร่เดี๋ยวผมแจ้งกันอีกทีนะครับก็ เขาจะเปิดเหรียญ ICO นะครับก็ลองเข้าไปเล่นกันได้นะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับเราก็หวังว่า Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้าเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับเราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้
Copycat.